อันนี้พี่ภูลนะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของ
มาจากกาฬสินธุ์เหมือนกัน
พาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
รุ่งโรจน์พาณิชย์นะครับ
ขายของพลาสติกใหญ่นะ อันนี้เจ้าพ่อนะเจ้าพ่อจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะพี่ชายของวรดานะคะเป็นพี่ชายไม่สวยด้วย
อ๋อครับ
ดูทรงผมได้นะคะว่าซิ่งขนาดไหน เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของบ่อนไก่ที่ใหญ่ที่สุด
นอกจากซิ่งแล้วเห็นท่านห้อยมาด้วยนะฮะโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มคอเลยนะฮะ
โอ้สุดยอด ค่ะ
อืม
เป็นเจ้าพ่อนะเป็นเจ้าพ่อนากลางนะ
ครับผม
หันหันหน้าไปทางเวทีหน่อยอันนี้พี่ชายคนโตนะคะนี่รักที่สุดพี่สมบูรณ์ ติดกันกับคุณแม่เลยนะ
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้ภรรยาภรรยาพี่สมบูรณ์ อันนี้ท่านพาระเวียงนะคะมาเป็นสิริมงคลให้กับเรา
ผูกข้อต่อแขนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็
อันนี้มา
อวยพร
ค่ะอันนี้ก็คือ น้องสาวคุณวรดาค่ะมาจากกาฬสินธุ์อันนี้รวยมากนะเป็นเจ้าของร้านแดงดอกไม้สด
ครับผมตอนนี้ครับญาติฝ่ายเจ้าบ่าวครับเริ่มสงสัยแล้วทำไมเอญาติมาจากกาฬสินธุ์เยอะจังเลย
เยอะมากค่ะ
อ่า
อันนี้เป็น น้องเขยคุณแม่
ครับผม
เป็นน้องเขยคุณวรดาเป็นน้องสาวนะร้านแดงดอกไม้สดนะ
ครับ
แล้วหลานหลานหลานไม่ขึ้นใช่ไหม อ่าน้องสมจิต น้องสมจิตมา มาเลยลูกมา น้องแดงดอกไม้สด สมจิตก็เป็นน้องสาวสั่นเลยนะเจ้าบ่าวใหญ่นะ อันนี้ร้านโรงน้ำใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ
อาฟ้าใสนะร้านฟ้าใสเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์บ้านเช่านะกาฬสินธุ์นะ สุบินนะคุณสุบินนะ ขอเป็นญาติเจ้าสาวให้หมดก่อนเนาะ อุ้มเด็กมาก็คือน้องคนเล็กนะ
อ๋อครับผมมีหลานมาด้วยนะครับ
เป็นน้องสาวคุณแม่คนเล็กค่ะชื่อสมจิต
ครับผม
สมจิตพันเลิศหลายหลายค่ะ พี่น้องหลาย ฮะ สมจิตบ่อทอง
สมจิตบ่อทอง
เอามาเป็นพันเลิศวะ ว่าเป็นพันเลิศมากแต่เก่า สมจิตยัง นั่น
สมจิต
สมจิตพันเลิศเอาค่ะเฮ้ย
นึกว่าสมจิตบ่อทองแล้วนะ
อันนี้ เจ้าของร้าน เครื่องเสียงขายหนังสือที่กาฬสินธุ์นะคะพี่กุลนะ อันนี้รัตดาโอ้ต้องจำยากเลยนะเยอะมาก อันนี้น้าอ๋องนะสกลนครนะ ท่านท่าน ท่านอบจ อบจใช่ไหมน้อง อ่าท่านอบจนะสกลนครนะ ภรรยาตามด้วยภรรยาสวยๆนะ อันนี้ หน้าสวยๆในพี่สาวเจ้าสาวนะคะน้องบีนะนี่ลูกฝาแฝดนะมาด้วย
ครับผม
พี่สาวเจ้าสาว
เป็นครูสอนที่โรงเรียนพระนารายณ์นะฮะ
เป็นคุณครูสอนภาษาเวียดนาม
ภาษาเวียดนาม ผมก็มีโอกาสไปร่วมงานกับคุณครูบีบางครั้งอยู่นะวันรวมใจไทยเวียดนามด้วยกัน
อันนี้พี่สาวเจ้าสาวนะคะ น้องบีคุณครูบีนะคะคุณครูบี ยายนินตายายนินตาและจานนท์ เตรียมน้องเล็กมาทีมงานมาผูกแขน มารุมายุรี
มองหน้ามานี้หน่อยจะได้เห็นหน้า
กำลังเดินเข้ามาคือน้องชาย บ้านนี้มีแต่คนโตๆ
ครับผม
อันนี้น้องชายของเจ้าสาวนะคะ
อ่า
ชื่อน้องบอนนี่ก็มีครอบครัวแล้วมีลูกตามปฏิทินก็คือลูกคุณบอนนี่นะคะในน้อยครอบครัวนี้มีสี่คนนะคะ
มีลูกสองคนนะลูกสาว
น้อง มีลูกสองคนค่ะลูกสาวทั้งสองเลย ว่า คือ
ร้องไห้แล้วน้องซาบซึ้งเหลือเกิน
น้องซาบซึ้งเหลือเกินร้องไห้ดีใจได้น้าโอ๊ตมาเป็น
นี่ก็ ได้ไหมลูก
ได้น้าโอ๊ตมาเป็นเขาเรียกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสาวค่อยต่อเนาะ เจ้าบ่าวไปก่อน
ครับ ขอบคุณป้าสวยครับผมโอ้โหนะฮะข้อมูลแน่นทุกท่านเลยนะครับผม
อ่าอันนี้จะเข้าสู่ของเจ้าบ่าวนะครับผมญาติเจ้าบ่าวนะครับ ก็จะเน้นเอ่อ
เริ่มจากท่านไหนบ้างครับ
ยายนงนะครับ เปิดกระเรียงลงเลยนะครับ จะเป็นผู้ใหญ่ของฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ ก็จะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับกับสมอทอดของเรานะครับ แล้วก็จะตามด้วยเอ่อเจ๊นงเหมือนกันนะครับ มีศักดิ์เป็นเอ่อสะใภ้ของบ้านตระกูลพอเทียบนะครับผม อ่าตามด้วยลูกชายนะครับเอ่อคุณกอลิกนะครับผม ก็ หนุ่มไฟแรงนะครับผมอ่า แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ตามมาด้วยเอ่อเสเสแอดนะครับผมเป็นเอ่อนายแพทย์นะครับ ประจำโรงพยาบาลนะครับ ที่จังหวัด ที่พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับผมกรมแพทย์ทหารเรือนะครับผม แล้วก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับเอ่อคุณวิรวันนะครับ หรือทางพี่สาวของคุณแม่เจ้าเจ้าบ่าวของเรานะครับผม นะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วย เอ่อคนแก่อีกคนนึงนะครับผมคุณวชิระนะครับผมหรือลุงวัดนะครับก็จะเป็นสามีของป้าจุ๋มนะครับ อ่าสองคนนี้ก็จะเป็นเฒ่าแก่ประจำทรัพย์สมอทอดนะครับผม อ่าของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับพอดีเจ้าบ่าวของเราเนี่ยเป็นหลานทางเอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับใช่ก็จะเป็น
อ๋อครับผม
เอ่อครอบครัวฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ ใช่
แต่ตอนนี้เจ้าบ่าวก็ประจำอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ประจำอยู่ที่กรุงเทพครับผมใช่จะเป็นผู้ผู้อยู่ที่โรงเรียนที่สาม นะครับอ่าลำดับต่อมาก็จะเป็นเอ่อญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับอันนี้ก็จะคอยดูแลอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะครับได้ดูแลทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับดูแลเป็นอย่างดี นะครับ ญาติฝั่งเจ้าสาวเข้ามาด้วยนะครับสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้น นะครับ อ่าเดินตรงกลางได้เลยนะครับผม อ่าระวังนิดนึงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ผูกข้อมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นที่ต่อแถวที่เวทีได้เลยนะครับผม
เย่หน่อย เสร็จแล้วเย่หน่อย
นี่ก็จะเป็นในส่วนของญาติเจ้าสาวนะครับเพื่อนเจ้าสาวเจ้าสาวต่างๆนะครับ
เย่หน่อย
สำหรับคนอีสานนะครับ เวลาเราจะอวยพร อะไรเนี่ยเราก็จะมีการผูกข้อต่อแขนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลต่างๆ หรือการเดินทางไปที่ไหนไกลๆ ไปทำงานไปอะไรเงี้ยฮะเราจะสังเกตว่าคนอีสานจะชอบมี ฝ้ายผูกแขน พิธีกรก็มีหนึ่งเซตนะครับยังติดไว้อยู่
อ๋อ ถือว่าเป็นธรรมเนียมของคนอีสานใช่ไหม
ใช่ครับผมถ้าไปที่ไหนไกลๆแล้วเห็น ฝ้ายผูกแขนนะครับที่ข้อมือก็รู้เลยน่าจะมาจากอีสานนะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเดินทางไปไกลๆที่ไหนเนี่ยก็จะผูกไว้นะครับ
เพื่อเพื่อเป็นสิริมงคล
ใช่
ให้เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ
ดีจริงๆครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวนะครับ อ่า เดี๋ยวเอ่อจะมีลำดับต่อไปยังไงบ้างนะครับหลังจากนี้
หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นพิธีสงมานะครับในส่วนของ ญาติ เจ้าบ่าวนะครับซึ่งเจ้าสาวจะเป็นของสมมานะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะส่งมานะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีในส่วนของ การสัมก็จะเป็นพิธีการสัมภาษณ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะแล้วก็รวมถึง
อ๋อ
เขาเรียกอะไรเราจะเชิญท่านประธานในพิธีนะครับให้เกียรติกล่าวอวยพรนะครับในช่วงนั้น
ครับผม
ซึ่งเราจะทำความรู้จักกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายท่านนะครับที่อาจจะเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาว อาจจะยังไม่ได้รู้จักเจ้าบ่าวมากนักนะครับ เราก็จะถือโอกาสนี้ในการทำความรู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันทางฝ่ายญาติเจ้าบ่าวก็เช่นกันนะครับ เพื่อทำความรู้จักกับเจ้าสาวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงชีวิตของเขา
เจ้าบ่าวนะครับผมอ่าพี่แหลมนะครับกับภรรยานะครับ
มาจากจังหวัด
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมใช่ตำบลซับสมอทอดครับผม
อ๋อครับผม
อ่า
พูดถึงเพชรบูรณ์นี่ก็ต้องมะขามหวานนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ฤดูเนาะ
ใช่ เออจริงๆก็จะมีเรื่อยๆ
หรือเปล่า อ๋อใช่ไหมครับ
ใช่อ่า มีมะขามหวาน ของเด็ดของเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ทางญาติเจ้าสาวอาจจะงงนิดนึงว่า
ครับผม
ทำไมกรุงเทพแล้วทำไมเป็นเพชรบูรณ์เนาะพอดีคุณแม่เป็นเป็นคนเพชรบูรณ์นะครับก็จะมีพื้นเพมาจากคนเพชรบูรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพกับคุณพ่อนะครับผมใช่
ใช่ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อน้านะครับน้องสาวน้องชายของคุณแม่นะครับใช่ ก็จะเป็นมาอยู่กรุงเทพเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นวิศวกรชื่อดังหนึ่งท่านนะครับ ใช่ ทั้งสองท่านเลยนะครับทั้ง
วิศวกรด้านไหนครับผม
วิศวกรด้านเอ่อก่อสร้างครับผมแล้วก็ เครื่องกลนะครับคุณผู้หญิงเป็นเครื่องกล ท่านต่อไปก็จะเป็นเหล่าญาติอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คนนี้ก็จะเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับผม เออเจ้าบ่าวข้อมือพร้อมไหมครับเอาข้อมือของพิธีกรไปด้วยไหมครับ พร้อมพร้อมเหมือนกันนะครับ
พิธีกรต้องแต่งงานด้วยเหรอครับ
ต้องครับ
โอเคเดี๋ยวงานหน้า
ครับ
มาเป็นเขยสกลเหมือนพี่ชายนะฮะ
อันดับต่อมานะครับก็จะเป็นท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนดาวคะนองนะครับอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพพระรามสองของเรานะครับท่านรองผู้อำนวยการรองออฟนะครับผมก็ให้เกียรติมาจากกรุงเทพเลยนะครับบินมาโดยตรงนะครับเป็นเจ้านายเก่าของเจ้าบ่าว
อ๋อ
ใช่รุ่นพี่เก่าครับผม ใช่ก่อนที่จะขึ้นไปรับตำแหน่งที่เป็นท่านรองโรงเรียนดาวคะนอง ก็จะเป็นหัวหน้าโค้ชเก่านะครับเจ้าบ่าวของเรา ถัดมานะครับก็จะเป็นพี่แนนนะครับพี่แนนคนสวยของเรานะครับอันนี้เห็นอย่างนี้เป็นพี่นะครับก็คือเป็น ด็อกเตอร์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ผู้ช่วย